สั่งอะไรมาบ้างอะ
หมูสับผัดหนำเลียบยำไข่เค็ม
เดิมๆห้ามกินเดิมๆ
อุ้ยโอเค
ห้ามกินเดิมๆเวลาได้
หมามาน่าจะ หมามาเนี่ย
เปลี่ยนดีวะ
กำลังอยาก
ฮะ
ยังไม่
เออ
คน
มีเมนูอีก
เอาแป๊บป่ะเอาแป๊บป่ะ
เอาสิ
แป๊บป่ะ
กิน
เอาไม่เอาเลยอันนี้เลย
เฮ้ย ไส้อ่อน
เฮ้ยเอาหมูสับสักอันหนึ่งไว้
ไม่เอา
เขาบอกว่าห้ามกินอันเดิม
โอเค
ห้ามกินอันเดิม
เขาห้ามกินอันเดิม
อุ้ยหนูมา
สำหรับนุ้นน่ะกินได้
ก
แต่ยำ
อ่ะสองอัน
อันเดียว
ไข่เค็มได้เพราะยำไข่เค็มไม่ได้กิน
อันเดียวเลือกอันเดียว
ปกติยำ
แล้วต้มอ่ะ
อะไรก็ได้
เฮ้ยยำไข่เค็มไม่เคยกินนะ
แกงป่ากบ
ใช่ยำไข่เค็มได้
อุ้ย
อุ้ยมา
หนักเกิน
ว้ายว้ายย
อันนี้
ค่ะ
โค้งหมดป่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยอร่อยทุกอย่าง
พี่อะไร
น้ำเปรี้ยว
ฟังสิ่งโฆษณา
กินแกงส้มไข่ชะอม กุ้ง
ต้มยำกุ้ง <laughs> โอนบัญชีนุมามาบอก
น่ากินอยู่นะ มีแกงป่าป่ะ
กินเลย
ขอบคุณค่ะมามาทุกคนทุกคน
ขอบคุณครับมาหมา
ขอบคุณครับ
มื้อนี้มามาเลี้ยงขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมามาคัรับ
บ
แกงป่าป่ะ
อุ้ย
โจทย์นี้ยากกว่ากี่คนอ่ะพี่โค้งกี่คน
น้ำอิงแกงส้มจริงนะไข่ชะอมกินไหม
ไอ้กินน้ำอะไร
เอาดิ
โคกก็ได้
แล้วก็เอาโค้ก บัญชีหนู TTB ขอบคุณ
พี่เชษกินน้ำอะไร
เนี่ย
มากคร
ขอบัคุณครับมาหมา
บขอบคุณทุกคนนะ
มันคือแกง
มาหนูกินข้าวต้มเป็นแอปวิ
เอาแกงป่า
ต้มยำรวมน้ำข้น
แกงป้าอะไร
ที่ไหนแต่แกงส้มป่ะ
เฮ้ยต้มยำรวมน้ำข้นก็น่ากินนะ กินนะ ไม่กินต้มยำอีกแล้วหนูอะ
แกง <laughs> แกงอะไรฉันเอาอะไร แกงป่าไก่หรือหมูหรืออะไร
เฮ้ยหลายต้มเลยเนี่ยเอา
เออ
สามต้มเลยเนี่ย
แกงปลาไก่ไหมจะกินแกงปลาไก่
ไม่ลง น้ำลายเขา
แกงป่า
เฮ้ยหลง
แกงป่าเหรอมีแกงป่าด้วยเหรอ
ฝนลง เดี๋ยวไปนั่งใน
โจทย์นี้
ต้มแซ่บเหรอแกงป่า
แกงปลาไก่
แกงป่าหมู
หมู
ไข่ตุ๋น
แกงปลาหมู
แกงป่าหมู
โอเคหมูก็หมู
ย่านว่าทางอา เอ้ามาหลอกให้หำหอนหา หากอายฮักจริงทางนอก
แล้วก็มีต้มเป็ดงาก็มีต้มแล้วต้มคือแกงป่าเหรอ
มี ไส้อ่อนทอดกระเทียม
ไหน
ไส้อ่อนได้ไหม
เนี่ยก็ยังน้ำเลียบเหมือนเดิม
ก็นำเลียมานุ่นอยากกิน
มันเด็ดแล้วเนี่ย
สาม
หก
ใจอ่อนนะ
หิวว่ะพี่เพียงพีนออกไปกินข้าวต้มเลยให้ไวเลยตอนนี้มันยังไม่ดึกมากตี 2เอง
เหมือนเดิม เอานี่
ชื่นใจ
เจ็ดลูกเหมือนแม่งใหญ่จัด
ไส้อ่อนทอดกระเทียม
หัวโยกอะ
พี่อะปกติอะ
ไส้อ่อนทอดกระเทียม
ทุกทีอะพี่จะตกไปเลี้ยว
ใช่จะหนี
เออ
เฮ้ย
เนี่ยลืม
ฝนตกไหมอ่ะ
ตก
นั่งข้างในกันเลย
เสียหักแทบไม่ทัน
เดี๋ยวย้ายไปข้างในกันก่อนนะทุกคน
โอ้ลูกใหญ่เกิน
เดี๋ยวค่อยลง